ทักทายพี่น้องบ้านเฮาคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ มา ติดปั๊มครับ เชื่อมท่อ พี พี อาร์ เร่ง เบิกเงินเบิกทองเพิ่นนะครับ เพราะว่าหนี้สินกันหลายสวมโตกันหลายค่าไถนาค่าเจ้าค่าหมู่ค่าพวกเพียบอยู่ ยังบ่ทันได้อยู่นะครับเนาะเพิ่นก็เบิกบ่ทันได้ก็เข้าใจเพิ่นก็คง สิบ่อิหยังนะครับได้ยามใดก็ยามนั้นนะครับ หนี้สินก็ รอก่อนเด้อครับ จักพักหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้มาติดปั๊มครับมา ติดตั้งปั๊ม เชื่อมท่อ พี พี อาร์ ใส่ ถังน้ำ ท่ออันนี้มันก็ดีอย่างที่มัน เห็นได้ก็มันบ่หัว ถ้าเชื่อมดีก็บ่หัวครับเชื่อมได้ก็บ่หัว ถ้าเชื่อมบ่ได้นะหัวแน่นอน <coughs> นะครับเท่ากับเชื่อมแล้วความหอนใส่ความหอนนะครับ เท่ากับใส่ไปเลยแบบนี้ <coughs> กดใส่ให้มันได้ครับ เอามาเร่ง อยู่ลาดพร้าววันนี้งานลาดพร้าว เชื่อมความหอนแล้วมันก็จบเลยครับตัวนี้ ก็สิประมาณนี้นะครับนะ วันนี้อยู่งานลาดพร้าวครับ ก็เฮาก็บ่ทันได้เงินอยู่เฮาก็หนี้สินก็หลายหมู่พวกก็หลาย ยืมหมู่ยืมพวกก็เจนบ่มีคนให้ยืมแล้วครับ จากมีหมู่พวกหลายๆเนี่ยเจนบ่มีหมู่แล้วตอนนี้ นะครับก็ สู้ๆครับตอนนี้ โอ้โหสิว่าจังได๋ก็เนาะครับเนาะสู้ๆกันไป ชีวิตคนเฮาบ่สู้ก็จักสิว่าจังได๋ เนาะครับ รอมันเย็นหน่อยนึงครับนี่เฮาก็เป็นสภาพนี่ครับเชื่อมไปเฮาก็เชื่อมต่อตัวนี้เขานี่ต่อเขาถัง นะครับปล่อยไปหาปั๊มทางพุ่นครับ เดี๋ยวหันปั๊มให้เบิ่งก่อนแป๊บนึง นะครับปั๊มมันเลียนไปหาปั๊ม นะครับอ่ะก็มื้อนี้เป็นมื้อวันดีนะครับมื้อวันรวยครับมื้อนี้ จะได้จะได้กะ สามสิบล้านอยู่ในมือแล้วนะครับสิบสองล้านจบข่าวครับสวัสดีครับ